เมนูวันนี้เรามาทำพล่ากุ้ง เรามาดูองค์ประกอบต่างๆกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ ตัวกุ้งครับ กุ้งนี้ก็เป็นกุ้งสดกุ้งแม่น้ำนะครับ ตอนซื้อมามีทั้งหัว มีทั้งเปลือกก็ประมาณสักสี่ขีด ตอนนี้เอาหัวเอาเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะเหลือประมาณสักสองขีดกว่าๆสามขีดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะพอสำหรับการทำพล่ากุ้งสักจานหนึ่งอร่อยๆสำหรับสองสามคนทานนะครับก็เดี๋ยวสำหรับกุ้งตัวนี้ซึ่งล้างเรียบร้อยแล้ว เอาไส้ด้านหลังออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นดำๆก็จะมาคลุกกับ เกลือครับสำหรับเกลือนี้ก็ใช้ประมาณสักปลายช้อนก็พอนะครับ เอามาคลุกกับตัวกุ้ง เพื่อที่จะช่วยลดความคาวของตัวกุ้งครับ เพราะฉะนั้นเมื่อได้กุ้งเรียบร้อยแล้ว เรามาดูส่วนประกอบของเครื่องยำครับ ในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ ก็เริ่มกันที่ตัวน้ำมะนาวครับ น้ำมะนาวนี้ใช้ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำพริกเผาอีกประมาณสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนะครับ ซึ่งอันนี้ผมใช้สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ละลายกับน้ำเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่ว่าเดี๋ยวตอนที่เอามาผสมกันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีพริกขี้หนูสวนครับ อีกประมาณสัก แปดเก้า เม็ดนะครับ แล้วแต่ความชอบว่าชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหน เผ็ดมากก็ใส่มาก ไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่นิดหน่อยก็พอนะครับ แล้วก็มีหอมแดงก็อีกประมาณสักสามหัวนะครับ ก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ น้ำปลาอีกประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีข้าวคั่วครับ อีกประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อให้ความหอมกับตัวยำ ส่วนประกอบสุดท้ายก็คือส่วนของสมุนไพรต่างๆนะครับ เริ่มกันที่ตัวตะไคร้ครับ ตะไคร้นี้ผมใช้สองต้นนะครับ แล้วก็จัดการซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ สักประมาณ หกเจ็ด ใบ ก็จัดการซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ แล้วก็สะระแหน่ ซึ่งสะระแหน่เราก็ใช้ประมาณสักหนึ่งกรัมก็น่าจะพอ เดี๋ยวเราจะเด็ดตัวใบเอามาผสมเอามาคลุกกับยำเพื่อที่จะทำพล่ากุ้งกันในช่วงสุดท้าย เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างครบแล้ว ตอนนี้เรามาเตรียมกุ้งเพื่อจะทำให้กุ้งพอสุกกันครับ อันดับแรกเลยก็คือเอากุ้งมาคลุกกับเกลือก่อนครับ เพื่อที่จะได้ลดความคาวของตัวกุ้ง เมื่อเราคลุกเกลือเรียบร้อยแล้ว เราตั้งกระทะได้เลย เตรียมที่เอากุ้งไปรวนในกระทะครับ เราจะรวนกุ้งแค่พอสุกนะครับ เราจะไม่ทำให้เนื้อกุ้งสุก เพราะว่าเนื้อกุ้งจะแข็งเกินไปถ้าหากว่ามันสุกทั้งตัว เพราะฉะนั้นเวลามาทำยำ เนื้อกุ้งก็ยังจะมีความนิ่ม เวลาทานก็จะอร่อยขึ้นครับ เมื่อกุ้งเริ่มสุกได้ประมาณนึงแล้ว ก็กุ้งขึ้นจากกระทะได้เลยครับ เมื่อได้กุ้งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ถึงเวลาทำน้ำยำ เรามาเริ่มกันที่ตัวน้ำตาลปี๊บก่อนเลยครับ น้ำตาลปี๊บ สองช้อนโต๊ะ ซึ่งน้ำตาลปี๊บนี้ผมจัดการละลายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะได้ผสมกันได้ง่ายขึ้น ต่อไปตามด้วยน้ำพริกเผาอีก สามช้อนโต๊ะครับ จากนั้นตามด้วยน้ำมะนาว สองช้อนโต๊ะ ตอนนี้เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เราใส่กุ้งเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลุกตัวกุ้งเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยหอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูครับ จากนั้นข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลา และที่เหลือจากนั้นก็คือสมุนไพรต่างๆเริ่มกันที่ตะไคร้เลยครับ แล้วก็ใบมะกรูดซอยจากนั้นก็ใบโหระพาครับที่เราเด็ดเป็นใบๆเรียบร้อยแล้ว เมื่อคลุกทุกอย่างจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วลองชิมดูครับว่าขาดรสชาติอะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่พอใจหรือยังนะครับขาดเปรี้ยวขาดหวานขาดเผ็ดยังไงก็เติมกันได้เลยเรามาแต่งจานกันเล็กน้อยเรามาโรยข้าวคั่วด้านบนกัน และตามด้วยใบมะกรูดซอย จากนั้นปิดท้ายด้วยใบสะระแหน่แล้วก็พริกแดงชี้ฟ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบยังไงเขียนคอมเมนต์ติชมแนะนำรายการกันได้ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้คนทำนะครับและพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ